เตรียมพร้อมครับ จะลงไปดำน้ำครับ
Okay.
เอฟ ซี เอฟ ซี มาแต่ แต่เมืองเซ่ครับ
ไปแล้วไปแล้วนะครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขุมคือเก่ามื้อนี้สิพามาเรียนหัว
เอฟ ซี มาเดี๋ยวซี่
เอ่อหลังจาก อี พี สี่ ปิดไปแล้วพยาโควิดนี่ก็ใส่แพทย์ปากเลยนี่ อี พี สี่ แหละต่อจากตอนนั้นแหละมันสิเป็นจังไดทีมงานนี่มื้อนี้ เอฟ ซี มาหลายพี่น้องมาแต่เมืองไกลพี่น้องเด้อเป็นจังไดครับหรือว่าบ่แม่นหาปลาดอกหรือว่าหานั่นแหละ
Okay.
เป็นไง
จังไดก็ติดตามเบิ่งเด้อว่าคลิปมันสิเป็นจังได
A few minutes later.
บัดนี้ก็พร้อมมาเบิ่งทีมงานเพิ่นหาปลาไปใช่หรือบ่นี่ไปเบิ่งทีมงานก่อนบ่ส่งสิได้ อี พี นี้เด้อพี่น้องเด้ออยากให้ เบิ่งคลิปที่มัน มันม่วนๆซื่อๆอี พีนี่ บ่ได้คาดหวังหรอกว่าสิให้ได้ปลาได้ปูนี่ เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าโดนในประเทศคลิป ก็มาต่อคลิปมาต่อคลิปเก่าพี่น้องเอ้ย
เลื่อยขึ้นไว้แท้ เจี๊ยเจี๊ย
นี่พี่น้องนี่เลยพี่น้องตัวนึง
ตัวนี้เลยเด้อ
นี่
รูปแรกผ่านไป
นี่พี่น้องปลาพี่น้องโอ้ช่วงนี้มันก็หายากเลยจังน้อย โอ้พี่น้องปลาพี่น้อง ไงพี่เลือกแค่ปลาพี่น้องเลย
ตัวแรกของมือ ปลาแซลมอน
นี่พี่น้องปลานี่
ของตัวนี้ของทานพวกเด้อตัวน้อยๆเด้อ
จักบ่จักปลานี่เคยเห็นอยู่บ่ปลานี่ นี่แมนวิธีการปิ้งปลาพี่น้องเนี่ย
ปลาลงยิงอยู่บ่อยเมื่อกี้เนี่ย
ปลา
เอาหัวลงก่อนที่
ไว้
มันน้ำตื้นเนาะอยู่เสียของเขา ลองสูบปลา
โอ้พี่น้องเอ้ย ได้ปลาเลยพี่น้องพลาดห้ามมือนี่มานี่วะ
โอ้ม่วนคือเก่าม่วนคือเก่าแถวนี้มันบ่มีปลา มันบ่คือแถวเทิง
Okay.
เนี่ยปลายิงเมื่อกี้นี่เบิ่งเนี่ย ยิงปลามาได้สองตัวนี่ ยิงปลาได้สองตัวนี่กำลังปีก
สายสายสายปลาสายปลา
นี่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 กำลังปีกนี่
เฮ้ย
ว้าว
โย่
นี่ปลาน้ำท่วมนี่สองตัว
เสียไปนี่เสียไปนี่
มานมานมาน
อาหารในปลาสองตัวนี่มันจะเบิ่งคนจะเบิ่งคนนี่พี่น้องเอ้ยมันมัน
คลิปร้ายนะ รู้สึกหนาวๆเนี่ย
ไปจะได้พลาดมันนี่คือไม่ได้ปลาไปจะไหน
รู้สึกหนาวมื้อนี้บ่มีแดดเนาะมันก็บ่เห็นเนาะ
สัมภาษณ์จากเสียงผู้หากินจะได้ท่ามันนี่
เออมื้อนี้ก็
คือไม่ได้ปลา
บ่ได้ปูบ่ได้ปลาดอกเนาะน้ำมันขึ้นหลายมันแห้งเนาะ
เบิ่งกล้องดีๆเบิ่งกล้องดีๆของกัน
น้ำมันแห้งหลายมันน้ำมันขึ้นเนาะเฮาเลยยิงปลาบ่ได้บ่เห็นปลาเนาะ ถ้าเฮาไปอีกคาอาจสิได้เนาะไปห้วยกว้างหักมันเป็นอยู่เรื่องเนาะ หักเขาบ่ไปเขาอยากมาอยู่นี่วิวมันดีเนาะก็เบิ่งเอาเนาะ
Okay.
จะได้ผู้เบา
เออก็ปิ่งปลาเลย
ใช้ปลาพี่น้องหาเบิ่งปลาพี่น้องเด้อโคตรใหญ่เลยปลาพี่น้อง โอ้โห โยใหญ่พี่นึกจะปลาพี่น้องโอ้ ใหญ่ ตามใจพี่น้องเอ้ยตามใจพี่น้องตามเลยพี่น้องเอ้ย ผลสรุปได้ก็คือกินปลาซื่อเด้อพี่น้องเด้อ
กราบขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ได้ปลาเด้อ
กราบขอโทษขออภัยเด้อที่บ่ได้ปลา
ปลาเด้อมื้อนี้เด้อเพราะว่าน้ำมันแห้งหลายเฮาเลยบ่ได้ปลาเนาะ เฮายิงได้โตสองโตเนาะปลาเนาะ บ่ใหญ่ปานใดโตน้อยๆเนาะ น้ำมันแห้งหลายหมดยากเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็กราบขอโทษขออภัยเด้อ ที่บ่ได้ปลามาให้เบิ่งเด้อ
แม่นยังนั่นนะพี่น้องเอ้ย
เอาปลาเนาะปลาเนาะ กลางปลาเนาะ
เฮ้ยโอ้
โอ้ย หัวปลาเนาะ ขอบใจหลายๆผู้เอามาให้เนาะ
อืมปลานิลก็อะไรเหมือนกันนะเนี่ย
สี่คนพี่น้องเด้อ ขอบใจเด้อคนเปียกเด้อ ขอบใจเจ้าเลย มามาเลยพี่น้องข้าวเหนียวข้าวเหนียว คำใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ใหญ่ๆเด้อ
จำบั่มจำบั่ม ข้าวเหนียวก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ปากเต็มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง อำสมพี่น้อง
เป็นไปมัน ใช่ปะ
แซ่บ บ่เหลือ
ขอบใจเด้อคนปีกเด้อเดี๋ยวพวก
แต่คนเปียงเด้อเสียพวง เปียงกูหิว แซ่บบ่มิว
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
ดีเจวิวเหรอเนี่ย
นี่เจมิว
เดี๋ยวตบแม่งเลย
ไหนจะครับไหนนะ
เบิดพี่น้องเลย
เดี๋ยวตำหนิ
ซิงออน
Okay.
คือผสมแกะว่าตำหนิแหละ
กูใส่น้ำก่อนนะไปเทินก่อน
เรายังสิ
ปลาเขากำลังเอาขึ้นมา ปลาขึ้นมานี่เบิ่งแทบบ่ทัน
เขาเขาบอกว่าเขาเจ้าดอกเขาเบิกเนี่ย
ร้านไฟมาเอาเลยเด้อนี่กินจนแบบไฟเหลือยังนี่
โม่นี่เว้ยโม่นี่หน่อยลอยเก่งเลย
วัยรุ่นวัยรุ่นเมกาครับทุกคนครับวัยรุ่นเมกาครับ
วัยรุ่นเมกาครับ ผิดพลาดผิดพลาดตัดสินเล็ก
เตรียมผ่าพันแผล ให้สบาย
เตรียมผ่าพันแผล
สิรอบบ้านเมื่อไหร่มาเนี่ย
รับบ้าน ให้อีกนะ
จะให้ก็ให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าช่วงนี้มันก็บ่ได้อัดคลิปไลฟ์นะ ให้เรียกทางงานในช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ยกักตัวนะ บ่ดองเมืองนอกนั่นนี่คือเขา
ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ อี พี นี้ก็จบไปแล้วเนาะขอบใจเนาะพี่น้อง ความรู้สึกเป็นจังไดเนาะ
โอ้ย เมาเลยอย่างเดียว
เมาว่าเมาเมายังคืนบ่
เมาอันนี้นะเมา
เมาลอยน้ำเมาเอาคนน้ำ เมื่อย เป็นจังไดเนาะมาเล่นหวยมันเลยเนาะได้ป้ายยังไง
คาเวียร์ตัวหนึ่ง
เออคาเวียร์ตัวหนึ่ง
โอกาสหน้าคันมีโอกาสสิได้มาบ่นี่
มามา
จักใจบ่มานี่จักใจบ่
พักเย็นมาอีก
โอเคโอเคโอเคขอบใจขอบใจแล้วสวัสดีสบายดีเป็นจังไดผู้สาวบ่นี่ อ้าว อ่า ม่วนม่วนบ่มื้อนี้นะว่าบ่บ่ม่วน
ม่วนแห้งม่วนแห้งได้ดินน้ำม่วนแห้งเปียกบ่ได้
โอ้